หนูอยากให้ทุกคนทำเค้กเป็ดน้อย หนูคาดหวังให้ออกมาสวยงามและก็อร่อยด้วยนะ ได้เลยลิเลียน มาเริ่มกันจากการเตรียมแป้ง ตอกไข่ใส่ชาม เราไม่ต้องการเปลือก ใส่นมและแป้งลงไป จากนั้นใช้เครื่องปั่นตีจนเนียน ทำไปเรื่อยๆจนมันเนียน และจากนั้น ก็เทแป้งใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม ใช่แล้ว ดีมาก ต่อไปเอาไปอบในเตาอบเพื่อทำให้เค้กสุก โอ้ไม่ ฉันไม่อยากเห็นสิ่งนี้เลยอะ ดูเหมือนว่าฉันต้องทำแป้งเค้กเหมือนกัน แค่ตอกไข่ทำได้อยู่แล้ว จากนั้นก็ใส่แป้ง โอ้โห มันทำให้ฉันนึกถึงหิมะ เยี่ยมมาก เจ๋ง แป้งพร้อมแล้ว เจนิส ทำไมแป้งของเธอถึงเขียวขนาดนั้น น่าขยะแขยง เค้กของฉันสุกแล้ว ถึงเวลาประกอบเค้ก ใช้ครีมเคลือบเค้กแต่ละชั้น จากนั้นก็เกลี่ยด้วย เค้กประกอบเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ตัดส่วนเกินออก เอาทิ้งไปได้ โอ้ ฉันต้องการมันพอดี มาลองกันเถอะ อ๋อ อร่อยมาก และชิ้นนี้ก็มาทำเค้กของฉันดีกว่า จากเศษเหลือของไทร่า ฉันสามารถทำเค้กของตัวเองได้ บีบครีมลงไป ใช่แล้วแบบนี้แหละ ยอดเยี่ยม เจ๋ง ออกมาสุดยอดเลย ฉันใช้ทักษะทั้งหมดลงไป มันกลายเป็นเป็ดน่ารักน่ารัก ได้เวลาเพิ่มครีมอีกแล้ว
Mhm.
นี่ไง บีบเลย เจ๋ง ตรงนี้ด้วย จากนั้นเราต้องเกลี่ย
Uh-huh.
ใช้ได้ เกลี่ยครีมให้ทั่วเป็ด สุดยอด เอาลูกกวาด M&M's มา มันอร่อยมากๆ ลูกอมนี้เหมาะกับการทำลูกตา เอาล่ะ เพิ่มรายละเอียดสัก 2-3 อย่าง และจากนั้นก็ต้องมีตรงคอด้วย และผมที่ทำจากป๊อปคอร์น ดีจังเลย ต่อไปเอา Pringles มา ข้างในแทบไม่มีอะไรเหลือแล้ว น่าเสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร แค่มันฝรั่งทอด2 ชิ้นก็ทำปากเป็ดได้แล้ว เจ๋ง ฉันชอบนะ
Mhm.
เราต้องใช้ฟองดองสีเหลือง ต้องรีดให้เป็นแผ่นบางๆ ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ คลุมเค้กด้วยฟองดอง และจากนั้นก็เกลี่ยมันให้ทั่วทั้งเค้ก แบบนี้แหละ ค่อยๆทำนะ พอเสร็จแล้วก็เพิ่มรายละเอียดด้วย และคัพเค้กสวยๆ เหมือนกับว่าเป็ดของฉันกำลังถือมันอยู่ โอ้โห ไทร่า เค้กของเธอน่ารักจังเลยอะฉันต้องทำอะไรแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฉันมีโบน่ารักน่ารักอยู่ เอามาติดที่เค้กกันดีกว่า สุดยอด ฉันมีเค้กจริงๆเหมือนกันนะ ไทร่า เรื่องนี้ปล่อยให้ลิเลียนตัดสินใจดีกว่า เอาล่ะได้เวลาลองแล้ว ว้าว ทุกคนทำเค้กรูปเป็ดได้อะวิเศษจังเลย ดีใจจัง นี่มันดูเหมือนเป็ดจริงๆ ผมทำมาจากป๊อปคอร์นเจ๋ง ต้องลองกันแล้วตัวเค้ก เอ้ยอย่าแหยงอ่ะ
Wow.
ว้าว ชิ้นนี้มีคัพเค้กด้วย น่าลอง อร่อยจังเลย มันดีมาก ต่อไปมาชิมเค้กกัน ข้างในก็สวย หนูชอบมากๆเลย
Mm.
วิเศษ ลิเลียนแล้วใครชนะ ไทร่า เธอเก่งที่สุด เค้กของเธอก็อร่อยที่สุดด้วย
Yeah.
เย้ ฉันดีใจมากขอบคุณนะลิเลียน ฉันเก่งกว่าเจนิส รอแป๊บนึงค่ะมาเสร็จแล้ว ครั้งนี้มาทำเค้กยูนิคอร์นกัน หนูจะรอนะ โอ้โห ไอเดียน่าสนใจมากลิเลียน ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง มาประกอบเค้กกัน ชั้นเค้กแล้วก็ครีม สุดยอด เอาครีมสีฟ้ามา มันอร่อยมากๆ ทาไว้ด้านนอกของเค้ก ต้องแน่ใจว่ามีครีมอยู่ทั่วเค้ก ใช่แล้ว ค่อยๆทำอย่างประณีต ดูสิ ออกมาสวยมาก และมีหัวใจด้วย ฉันทำได้แล้ว ทีนี้เอาไม้พายมา เกลี่ยครีมให้ทั่ว สุดยอด สวยงาม ดีจัง เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันจำได้ว่าฉันมีตุ๊กตายูนิคอร์นที่กินได้ มันน่ารักมากๆ มันจะนั่งสบายๆอยู่บนเค้ก มาเพิ่มสายรุ้งและก้อนเมฆด้วยนะ เค้กยูนิคอร์นที่สมบูรณ์แบบจะขาดสายรุ้งได้ยังไง และก็เรียงลูกกวาดสกิทเทิลที่หน้าเค้กน่ารักจังเลย เจนิส เธอคิดจะทำอะไรนะ แล้วอะไรล่ะ ก็กำลังทำเค้กไง ฉันก็พยายามอยู่ ประกอบเค้กใกล้เสร็จแล้ว แค่ต้องเพิ่มครีม แต่มันไม่ช่วยมากเท่าไหร่อะ โอ้ ฉันเห็นด้วย เค้กออกมาแย่มาก แต่ทำยังไงได้ โอ้
Ew.
ฉันว่า ฉันมีไอเดียแล้ว อย่าบอกใครนะ
Uh-huh.
ฉันจะใช้เค้กสำเร็จรูป มันสมบูรณ์แบบ สวยจังเลย เอาออกจากกล่องกัน ทีนี้ ฉันแค่ต้องตกแต่งเท่านั้น
Mm-hmm.
ก็แค่ใช้เยลลี่ มันดูเหมือนแผงคอสีรุ้งของยูนิคอร์นเลยใช่ไหม ต่อไปเราจะเพิ่มดวงตา มันคือเยลลี่นึบนับ และก็ทำโคนวัฟเฟิลด้วย น่ารักจัง และเพิ่มหูมาร์ชเมลโล่กันด้วย และตกแต่งด้วยสายไหม ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไทร่าเค้กของเธอน่าเบื่อเกินไป มาให้ลิเลียนเลือกเค้กที่ดีที่สุดกันเถอะ โหเจ๋งจัง และนี่คืออะไรอะ ดูไม่ค่อยเหมือนยูนิคอร์นเท่าไหร่ มาลองกัน โอ้มาร์ชเมลโล่ของโปรดเลย แล้วตัวเค้กล่ะ ว้าว ข้างในเป็นสายรุ้ง สุดยอด มันก็อร่อยด้วย หนูชอบการรวมตัวของเค้กแล้วก็เยลลี่มากๆ อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้โห มันคือยูนิคอร์น น่ารักมากๆ น่าเสียดายที่ต้องกิน แต่ใครจะห้ามใจได้ อร่อยจุง ทีนี้ถึงเวลาชิมเค้กแล้ว อร่อยสุดๆเลย หนูชอบมากๆ ไทร่าเค้กของเธออร่อยที่สุด
Mm.
โอ้เย่ชัยชนะเป็นของฉันอีกแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลย ฉันคาดไว้อยู่แล้ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย